สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถแม่เหล็กนะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะทั้งคันเลยนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับและก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถแม่เหล็กนะฮะที่มีขนาดตัว 20 ตันนั่นเองนะครับรถแม่เหล็ก 20 ตันนะและก็ในส่วนของตัวยี่ห้อนะฮะของเขาเนี่ยเขาจะเป็นรถแม่เหล็กของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับตามชื่อตัวคลิปของเราเลย CATERPILLAR 320D นั่นเองนะครับนี่นะฮะ 320D และไม่หนำซ้ำเจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปคที่เป็นตัว DL ด้วยนะฮะตัว L เนี่ยก็หมายถึงว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยจะยาวนะฮะกว่ารถที่เป็นรถแมคโครปกตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาจะทำงานได้นิ่งกว่าแมคโครทั่วไปนะฮะทำงานได้นิ่ง balance เนี่ยจะดีมากกว่ารถแมคโครทั่วไปนั่นเองนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับรถที่เป็นงานแม่เหล็กแบบนี้นะครับนี่แล้วก็สเปคแม่เหล็กเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสเปคแม่เหล็กเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหัวเก๋งของเขานะฮะที่มาในรูปแบบหัวเก๋งลิฟต์นะฮะสามารถยกขึ้นนะฮะยกลงได้นั่นเองนะครับยกขึ้นยกลงได้ก็หมายความว่าถ้าเกิดเวลาที่เราต้องการนะฮะตักของขึ้นรถลูกค้าหรือว่ายืนนะฮะดูดของตรงกองเหล็กของเราเนี่ยเราสามารถยกหัวเก๋งของเรานะครับขึ้นไปข้างบนได้เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ให้กับเราได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะสำหรับโรงเหล็กโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็พวกจานเจอแม่เหล็กเนี่ยก็คือเป็นแม่เหล็กเดิมๆจากญี่ปุ่นหมดเลยนะครับแน่นอนเรื่องความเหนียวความแข็งนะฮะความทนทานเนี่ยขึ้นชื่อมากๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะเหล็กเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเต็มๆทั้งดุ้นเลยนะครับไม่มีกั๊กนะเป็นเหล็กเต็มๆแบบนี้เลยนะครับไม่โบนะฮะลูกค้าครับนี่แล้วก็แค่มูลค่าของหัวแม่เหล็กระบบแม่เหล็กเดิมๆของเขาเนี่ยก็ถือว่ามีมูลค่าที่สูงมากๆแล้วนะครับถ้าเกิดไปหาเหล็กนะฮะแม่เหล็กมือสองจากญี่ปุ่นเนี่ยลูกค้าต้องกำเงินประมาณ 7-8 แสนเลยนะตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้พร้อมกับตัวรถเลยก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่เจนแม่เหล็กเดิมหัวแม่เหล็กเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็มีตะแกรงนะฮะกันพวกเศษวัสดุติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับถือว่าดีมากๆแจ่มมากๆนะครับนี่นะฮะ มีเคี้ยวด้วยนะฮะเอาไว้ลากไว้ขูดได้นะครับสวยนะครับคันนี้นะครับ320D นะก็แน่นอนนะครับตัว D ก็เป็นรุ่นใหม่นะฮะเครื่องของเขาเนี่ยก็เป็นเครื่อง common rail รุ่นใหม่หมดแล้วนะครับแน่นอนพวกการทำงานการตอบสนองของเขาแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมลุยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกกันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ปั๊มเปิมนะครับบอกได้เลยว่าแห้งดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยแห้งกิ๊กเลยนะฮะสวยนะครับตัวนี้นะครับ หล่อๆเลยนะครับเอาไปนะพร้อมลุยพร้อมใช้งานเลยนะครับด้านข้างก็จะมีโลโก้ CAT นะฮะแล้วก็ชื่อรุ่นตีตาแบบนี้เลย 320DL นะตัวนี้นะครับ CATERPILLAR นะฮะแล้วก็พวกอะไหล่นะลูกค้าครับเครื่องปั๊มของเขาเนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่กังวลนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับเขาเหมือนกับแมคโครนะฮะ 320D ทั่วไปเลยนะครับต่างกันแค่ช่วง body ของเขาที่เป็น body สำหรับแม่เหล็กโดยเฉพาะนะแต่ว่าพวกอะไหล่กล้องนะฮะเครื่องปั๊มของเขาเนี่ยคือเหมือนกับตัว 320D ทุกอย่างนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่นะครับนี่นะฮะ เชฟ นี่ด้านข้างนะฮะก็เหมือนกันเด้นะฮะแผงหม้อน้ำนะครับกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ฝั่งนี้หมดนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่จากที่ผมได้แจ้งไปนะฮะเขาจะมีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถสลับ control ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับ นี่นะฮะตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะฮะมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ หล่อนะฮะสวยงามนะครับพร้อมลุยนะครับ หล่อมากนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนิดนึงนะลูกค้าครับ ชึบนี่ นะครับสภาพหน้าตาภายในประมาณนี้นะครับเบาะก็จะมีโลโก้ Caterpillar ตีตาแบบนี้เลยนะครับหน้าจอแน่นอนเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับตามสายรุ่นใหม่นะฮะนี่นะฮะ feeling ตอนนั่งก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test เบื้องต้นให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนเลยนะครับ test ปั๊มเบาๆนะครับรอบต่ำนะลูกค้าครับ กดตัวนะครับลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับนี่นะฮะ ปั๊มเปิมเนี่ยยังแรงนะตัวนี้นะครับ เชฟนี่นะฮะ ระบบอื่นๆเนี่ยคือโดยรวมนะครับคล้ายๆกับบุ้งกีทั่วไปเลยนะฮะก็คือซ้ายขวาคว่ำหงายนะฮะลงนะฮะก็เอาบูมลงนะฮะขึ้นก็เอาบูมขึ้นนะครับเหมือนกับแมคโครทุกอย่างนะฮะแต่ว่าเขาจะมีปุ่มตรงนี้นะฮะสำหรับคุมลิฟต์สำหรับคุมตัวดูดแม่เหล็กเนี่ยติดเพิ่มมาแค่นั้นเองนะครับนี่นะฮะแต่อย่างอื่นเนี่ยก็เหมือนแมคโครทั่วไปนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับซ้ายขวานะครับทั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองตัวเดินนิดนึงนะครับปั๊มเปิมเนี่ยแรงนะฮะทำงานไวดีปกติตัวเดินก็ใช้งานได้ปกตินะเดินหน้าถอยหลังนะฮะบิดตัวไปมาก็สู้แรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ บิดตัวไปมาปกตินะครับเดี๋ยวผมลอง test ตัวหัวเก๋งให้ดูนะครับหัวเก๋งเนี่ยก็ง่ายๆนะแค่ดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้นค้างไว้นะครับแล้วเขาก็จะพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับนี่ นะฮะใช้งานง่ายมากๆนะฮะเนี่ยนะครับดันขึ้นก็ดันก็คือเอาหัวเก๋งขึ้นนะฮะดึงลงนะครับก็คือเอาหัวเก๋งลงแค่นี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะเนี่ยนะฮะแล้วก็เวลาที่เราขึ้นสุดเนี่ยบอกได้เลยว่าวิสัยทัศน์เนี่ยกว้างไกลมากๆนะครับแล้วก็เวลาเอาหัวเก๋งขึ้นแล้วเนี่ยรถก็ยังสามารถทำงานได้ปกตินะไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถทำงานได้นะครับก็คือหัวเก๋งขึ้นแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้ปกติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่นะฮะเห็นเหล็กตรงนู้นไหมครับเดี๋ยวผมจะดูดเหล็กให้ดูนะฮะแผ่นเหล็กสีเหลืองนะฮะ นะครับยืดแขนไปนะครับ นี่นะฮะ ผมอาจจะแบบว่าไม่ได้ไปเร็วเท่าไหร่นะลูกค้าครับเพราะว่าผมขับมือเดียวนะลูกค้า นี่นะอาจจะไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะฮะนี่นะฮะ ดันไปนะครับ ยืดไปให้สุดนะครับ ปึ๊บนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็เร่งเครื่องนิดนึงนะครับปื๊ดแล้วก็กดดูดได้เลยนะครับ นี่นะฮะขึ้นปกตินะครับ นี่นะฮะระบบแม่เหล็กใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าครับเนี่ยแล้วก็เวลาที่เราเอาหัวเก๋งขึ้นแล้วเนี่ยวิสัยทัศน์ของเราจะกว้างไกลมากนะครับอันนี้คือข้อดีนะฮะของพวกที่เป็นหัวเก๋งลิฟต์แบบนี้เลยนะครับนี่เบื้องต้นเนี่ยบอกได้เลยว่าพร้อมลุยนะปั๊มเพิ่มแรงดีนะฮะหัวเก๋งขึ้นลงได้ปกติตัวเดินเดินหน้าถอยหลังปกตินะครับแล้วก็แม่เหล็กก็ใช้งานได้ปกติเอาไปนะพร้อมลุยครบหมดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเอาหัวเก๋งลงเซตท่านะแล้วก็เดี๋ยวไปด้านหลังกันนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปตัดไปเลยครับนี่นะครับก็ถัดขึ้นมาด้านบนนะผมก็ได้ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขานะครับรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตัว Caterpillar นะฮะ 360D ที่เป็นแมคโครทั่วไปเลยนะครับเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่อง6สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Caterpillar C6.4 นั่นเองนะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเดิมๆนะฮะ standard ทั่วไปเลยนะฮะของตัว 360D Dog นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับแห้งสวยนะฮะไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับคันนี้นะครับนี่แห้งสวยดีมากๆนะครับตัวนี้นะฮะปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของสภาพด้านหลังนะฮะฝาโครงฝาเครื่องของเขาเนี่ยก็มาสวยดีมากๆนะรอยผุรอยสนิมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแห้งกิ๊กนะฮะตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของพวกแอร์ control มอเตอร์สวิงของเขานะครับก็มาแห้งสวยดีมากเช่นกันนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตามสาย main ลม main หลักต่างๆนะครับแห้งดีทุกจุดเลยนะครับนี่นะฮะแห้งสวยทั้งคันนะครับหล่อมากนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพด้านบนนะสภาพแพแล้วก็สภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว 360D คันนี้นะครับลูกค้าท่านไหนนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถแม่เหล็ก 20 ตันนะฮะเป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาแห้งหล่อสวยทั้งคันนะครับตามสายรถรุ่นใหม่นะและก็ในส่วนของพวกปั๊มนะฮะเครื่องตัวเดิมของเขาระบบแม่เหล็กของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะปั๊มเปิมเนี่ยแรงดีหมดเอาไปพร้อมลุยนะฮะนี่นะครับเป็นสเปคเดิมๆจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยค่าตัวก็ไม่แพงนะอยู่แค่ล้านปลายเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากที่นี้กับตัว Caterpillar นะฮะ 320D คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ